ฟาดหน้าเขมรหวั่นซีเกมส์กัมพูชา นักกีฬาไม่ปลอดภัย ไทยประกาศจ่ายค่าที่พักเอง สื่อลาวซัด ทำไมชอบใส่ร้ายประเทศอื่น อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับ ว่าซีเกมส์ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ มีดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน จนถึงตอนนี้ใกล้จะแข่งกันต้นเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว แต่ปัญหาก็ยังไม่จบ เมื่อเจ้าภาพกัมพูชาเองเนี่ยยังไม่พร้อมในอีกหลายเรื่อง แถมยังไม่มีคำตอบอะไรชัดเจนอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องบ้านพักนักกีฬาที่ตอนแรกเนี่ยทำท่าว่าจะไม่เสร็จ แต่ก็ยังพยายามยืนยันว่าเสร็จแน่ๆ หรือถ้าไม่เสร็จเนี่ยก็จะให้อยู่ทาวน์เฮาส์ที่สร้างเสร็จบางส่วนแล้วกันไปก่อน หลังละสิบคนหรือสิบสี่คนก็ว่ากันไป ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ถือว่าแออัดเป็นอย่างมาก รวมทั้งนักกีฬาเนี่ยเอาเฉพาะแค่จากประเทศไทยประเทศเดียวนะครับก็คาดว่าจะมีนักกีฬารวมทั้งผู้ดูแลไปเป็นหมื่นคนเลยทีเดียว แล้วมันจะพอได้ยังไงอ่ะ ซึ่งในขณะที่เราเนี่ยกำลังกังวลเรื่องที่พักกันอยู่นั้น ว่าจะต้องไปพักโรงแรมกันดีไหม แล้วเรื่องรถรับส่งล่ะ จะอะไรยังไง ไหนจะเรื่องอาหารการกินอีก ล่าสุดเนี่ยยังจะมีเรื่องน้ำประปาขาดแคลนซ้ำเติมเข้ามาอีก จนมีโพสต์หลุดจากรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์เองเลยว่าซีเกมครั้งนี้กัมพูชาเนี่ยยังไม่พร้อม แต่ก็ถูกสั่งลบไปอย่างรวดเร็ว และเพื่อจบคำครหาต่างๆเหล่านั้น อยู่ๆเนี่ยนายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ก็ออกมาประกาศโชว์รวยว่าจะไม่เก็บค่าที่พักและอาหารกับนักกีฬาทุกชาติ ซึ่งโดยปกติเนี่ยการจัดซีเกมทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ประเทศที่เป็นเจ้าภาพจะมีการเก็บเงินจำนวน ห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไทย ต่อหนึ่งวันสำหรับนักกีฬาหนึ่งคนจากชาติสมาชิกที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน สมมุติว่าไทยเราเนี่ยส่งนักกีฬาไป หนึ่งหมื่น คน ก็จะต้องจ่ายประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาทต่อวันเป็นต้น โดยทางกัมพูชาเนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าจะไม่เก็บทุกชาติที่เข้าร่วม พร้อมโอว่านี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกเลยนะ ที่ไม่มีการเก็บ รวมทั้งไม่เก็บค่าถ่ายทอดสดลิขสิทธิ์ดูซีเกม และการไปเข้าชมพิธีเปิดและปิดหรือแม้กระทั่งจะไปดูการแข่งขันจริงนัดไหนก็เข้าดูได้ฟรีทั้งหมด แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่อยู่ๆกัมพูชามาโอว่านี่ฉันไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ ฟรีทุกอย่าง ซึ่งมองภายนอกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ใจดี ดูรวยมาก แต่ถ้าเจาะลึกประเด็นนี้จริงๆ จะเห็นว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคือการแก้ผ้าเอาหน้ารอดเสียมากกว่า เพราะอย่างแรกนะครับการที่บอกว่าไม่เก็บค่าดูลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแพงๆ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ฟรีนะครับ มันยังมีค่าธรรมเนียมในการถ่ายทอดสดอยู่นะ แล้วค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายนั้นตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างจากตอนที่เราจ่ายค่าถ่ายทอดสดนี้ให้กับประเทศเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพซีเกมในครั้งที่แล้ว ดังนั้นจะเอาตรงเนี้ยมาโอ่ว่าฉันให้ดูฟรีเลยนะ แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฟรี เอาไว้หลอกเขมรกันเองอ่ะได้ ซึ่งคอยดูนะครับ พอครั้งถัดไปเนี่ยที่ไทยเป็นเจ้าภาพจะเก็บค่าธรรมเนียมในการถ่ายทอดสดตรงนี้บ้าง ก็จะมีบางประเทศแถวๆเนี้ยที่จะออกมาโวยวายกับประเทศไทยอีก ว่าที่เราเนี่ยยังไม่เก็บเลย ประเทศไทยหน้าเงิน แล้วก็ด่าๆเหมือนเดิม โดยไม่ฟังเหตุผลอะไรใดๆ ต่อมานะครับ เรื่องที่ว่าไม่เก็บค่าบัตรเข้าชมพิธีเปิดและปิด หรือเข้าดูการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ยเอาตรงๆนะครับ ใครจะกล้าไป ผมคนหนึ่งแหละที่ตอนแรกเนี่ยวางแผนว่าจะตามไปเก็บภาพ เพื่อทำข่าวการแข่งขันมาให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ก็ต้องคิดใหม่ เพราะถ้าไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือไม่ ซึ่งตั้งแต่ประกาศให้ดูฟรีจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นว่ามีมาตรการอะไรรองรับออกมา นอกจากบอกว่าให้ลงทะเบียนผ่านแอปซีเกมอะไรสักอย่าง ถามหน่อยนะครับว่าคนต่างชาติที่ไหนเขาจะกล้าลงทุนนั่งเครื่องบินจองที่พัก แล้วไปเสี่ยงเอาข้างหน้าว่าจะได้เข้าชมไหม อีกอย่างการที่อยู่ๆประกาศเปรี้ยงว่าให้เข้าชมพิธีเปิดปิดซีเกมฟรี นั่นไม่ใช่เพราะกัมพูชาเองเนี่ยมีดราม่าเรื่องค่าตั๋วแพงก่อนไม่ใช่หรือ ตอนนั้นเนี่ยชาวเขมรแชร์กันไปด่าซัดกันเองรัวๆเลย ว่าตั้งราคาค่าตั๋วแพงขนาดนี้ ชาวเขมรส่วนใหญ่ไม่มีเงินจ่ายหรอก ซึ่งตรงเนี้ยคอยดูนะครับว่าเดี๋ยวพอไทยเป็นเจ้าภาพและเก็บเงินค่าเข้าชมกีฬา เดี๋ยวบางประเทศแถวเนี้ยก็จะเอาเรื่องนี้มาดราม่ากับไทยอีกตามเคย คอยติดตามดูกันไปแล้วกัน ต่อมาในประเด็นเรื่องไม่เก็บค่าหัวนักกีฬาในเรื่องที่พักและอาหาร คือไอการประกาศเนี่ยมันก็ประกาศได้ใครก็ประกาศได้นะครับ แต่จนถึงตอนนี้ถามหน่อยมีใครมั่นใจได้บ้างว่านักกีฬาของตนเองเนี่ยจะได้พักที่ไหนอย่างไร จะได้กินอาหารประมาณไหน และจะเดินทางอย่างไร ซึ่งการที่กัมพูชาเนี่ยประกาศไม่เก็บเงินตรงนี้ นั่นก็เพราะทางกัมพูชาเองไม่ใช่หรือที่สร้างบ้านพักนักกีฬาไม่เสร็จเอง พูดง่ายๆว่าไม่พร้อมแต่ก็ยังอยากจะจัดดำเนินไปทั้งที่ไม่พร้อม แล้วให้นักกีฬาไปอยู่กันแบบแออัดอย่างนั้นหรือ แล้วก็มาประกาศว่าเออนี่ไม่เก็บค่าหัวค่าที่พักค่าอาหารแล้วนะ อย่าบ่นแล้วกัน มีอะไรให้กินก็กินไป ให้อยู่แบบไหนก็อยู่ไปละกัน ซึ่งประเด็นนี้นะครับ คอยดูนะ ในปีถัดไปที่ไทยเป็นเจ้าภาพ และถ้าเก็บค่าหัวนักกีฬาตรงนี้ บางประเทศแถวๆเนี้ยก็จะมาดราม่ากับไทยอีก เพราะงั้นนะครับ สรุปในเรื่องที่กัมพูชาโชว์ป๋าไม่เก็บเงิน ค่าอะไรหลายอย่างทั้งหมดนั้นเนี่ย ก็เป็นเพราะกัมพูชาเนี่ยไม่พร้อมเองนั่นแหละ ซึ่งแน่นอนครับ ไทยเราเนี่ยไม่หวังน้ำบ่อหน้า ประกาศก่อนเลยว่าขอทุ่มงบ หนึ่งล้านบาท สำหรับสมาคมเทควันโด ประกาศขอย้ายนักกีฬาและโค้ชรวมทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆที่คอยดูแลทั้งหมด รวมเกือบ สามสิบ คนออกมาพักที่โรงแรม โดยผอ.พิมลศรีวิกรม ซึ่งเป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ได้จัดประชุมขึ้นที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์กรุงเทพ พร้อมด้วยสโมสรสมาชิกอีก หนึ่งร้อยสิบหก สโมสร เข้าร่วมประชุมด้วย และสรุปกันได้ว่าจากข่าวความไม่ชัดเจน ความไม่สะดวกสบาย ทั้งเรื่องที่พักอาหาร และการเดินทางไปสนามแข่งขัน ในศึกซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชานั้น ทางสมาคมเนี่ยจึงไม่ขอเสี่ยง เลยตัดสินใจย้ายนักกีฬา ผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยออกมาพักที่โรงแรม ซึ่งงบประมาณค่าโรงแรมเกือบ หนึ่งล้านบาท ตรงนี้เนี่ยสมาคมออกเองล้วนๆ ทั้งนี้ก็เพื่อให้นักกีฬาเทควันโดของไทยเนี่ยทั้งประเภทต่อสู้และท่ารำได้กินอิ่ม นอนหลับพักผ่อนเต็มที่ พร้อมลงสนามล่าเหรียญทองกันอย่างสบายใจ โดยทางสมาคมเนี่ยเชื่อว่าการที่เราย้ายมาพักโรงแรมเอง จะมีส่วนสำคัญและเป็นผลดีต่อนักกีฬาที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายเหรียญทองในซีเกมส์ครั้งนี้แน่นอน ซึ่งณตอนนี้มีแค่สมาคมเทควันโดที่เดียวนะครับ ที่ออกมาประกาศจ่ายเงินจองโรงแรมและจ่ายค่าอาหารเอง คำถามคือแล้วสมาคมอื่นล่ะ หรือนักกีฬาประเภทอื่นล่ะ ที่บางสมาคมเขาไม่ได้มีงบมากมาย จะทำยังไง ก็ปล่อยตามยถากรรมอย่างนั้นหรือ มาถึงอีกสมาคมหนึ่งที่ออกมาพูดถึงความไม่พร้อมของเจ้าภาพซีเกมส์กัมพูชาในครั้งนี้ นั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกซีเกมส์โดยทางโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชระเมธากุล ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องเดียว คือเรื่องสนามที่จะใช้ในการแข่งขัน เนื่องจากได้รับรายงานมาว่าสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่พร้อม ซึ่งหากไม่พร้อมก็จะมีผลกับนักกีฬาที่จะมีโอกาสได้รับบาดเจ็บได้ อีกทั้งช่วงปลายเดือนเนี่ยเรามีรายการใหญ่อย่างศึกเนชั่นลีกรออยู่ด้วย ดังนั้นเราแข่งไปด้วย เราก็ต้องดูแลนักกีฬาไม่ให้รับบาดเจ็บไปด้วย เนื่องจากรายการใหญ่ที่รออยู่เนี่ยมันจะมีผลต่ออันดับโลก ซึ่งเมื่อข่าวตรงนี้ออกไปนะครับ ก็มีชาวไทยจำนวนมากถามกลับไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่ารู้ว่าสนามไม่พร้อมแล้วจะส่งไปทำไม บางคนคอมเมนต์บอกว่าหรือถ้ามันจำเป็นต้องส่งไปเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีไว้ ก็แล้วทำไมไม่ใช้ตัวสำรอง ให้เขาได้ฝึกฝีมือ หรือใช้นักกีฬาวอลเลย์บอลที่เป็นทีมเยาวชนในรุ่นอื่น ส่งไปแข่งเพื่อหาประสบการณ์จะดีกว่าไหม ดีกว่าส่งนักกีฬาตัวจริงไป แล้วพอบาดเจ็บก็ส่งผลกับการแข่งนัดถัดไปที่มีผลกับอันดับโลกอีก บางคนคอมเมนต์แรงกว่านั้น โดยบอกว่ากีฬาซีเกมสำหรับคนไทยเนี่ย คือแทบจะไม่ได้ดูแล้วนะครับ มองเป็นกีฬาระดับอบต.ด้วยซ้ำ ไม่ควรส่งนักกีฬาที่ลงแข่งในระดับโลกไปร่วม แต่ควรส่งนักกีฬาระดับเยาวชนก็พอ แล้วเราเนี่ยไปมุ่งเน้นเอเชียนเกม หรือโอลิมปิกไม่ดีกว่าหรือ และในขณะที่เราไม่ได้รู้สึกโอเคกับของฟรีที่กัมพูชาประกาศไม่เก็บค่าที่พัก ค่าอาหารนักกีฬาสักเท่าไหร่ แต่บางประเทศเนี่ยเขาโอเคนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศเวียดนาม ซึ่งเวียดนามโพสต์ได้พาดหัวข่าวว่าเวียดนามเนี่ยประหยัดเงินไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอง ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท เนื่องมาจากกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมเสนอตัวจัดการค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ครอบคลุมทั้งหมด ตั้งแต่ค่าเดินทาง ค่าที่พัก อาหาร และค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด แต่อีกสื่อหนึ่งของประเทศลาวเนี่ยกลับซัดประเทศไทย โดยตั้งคำถามว่าทำไมใน เก้า ประเทศสมาชิกอาเซียน เวลาได้รับเกียรติจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม มักจะถูกไทยคัดค้าน ดูถูก หมิ่นประมาท และใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา แต่เวลาที่ไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ เก้า ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยเห็นดีและสนับสนุน หลังจากนั้นนะครับ ก็มีชาวลาวเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด่าประเทศไทย ด่าคนไทยกันรัวๆ คนลาวบางคนคอมเมนต์บอกว่าเรื่องเนี้ยฝังลึกอยู่ในสมองของพวกเขาตั้งแต่พวกเขาพลัดพรากจากบรรพบุรุษชาวลาวเมื่อกว่า แปดร้อย ปีที่แล้ว หนุ่มลาวอีกคนคอมเมนต์บอกว่าคนไทยยังดูถูกเพื่อนบ้านและอิจฉาเพื่อนบ้าน แล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์นะครับที่ด่าไทยประมาณนี้แหละ แต่ก็มีชาวลาวบางคนนะครับที่ด่ารัฐบาลตนเองว่าเป็นเพราะรัฐบาลลาวโง่เขลาจนไม่สร้างสรรค์อะไรด้วยความคิดของตนเอง และแน่นอนครับมีคนไทยจำนวนมากตามไปคอมเมนต์ซัดกับคนลาวว่าไทยต้องอิจฉากัมพูชากับลาวด้วยหรือ สองประเทศนี้มีอะไรให้อิจฉาเหรอ ทุกวันนี้ไม่ใช่คนจากสองประเทศนี้หรือที่ต้องเดินทางมาหากินในประเทศไทย เพราะไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ในประเทศตนเอง และการที่บอกว่าไทยคอยคัดค้านใส่ร้ายป้ายสี อันนี้ขอเดาว่าน่าจะทั้งเรื่องเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นชื่ออื่น รวมทั้งการจะเก็บค่าดูถ่ายทอดสดลิขสิทธิ์ซีเกม ที่ทั้งลาวและกัมพูชาในตอนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็พยายามจะทำสองเรื่องนี้คล้ายๆกัน ตอนประเทศลาวเป็นเจ้าภาพก็เคยจะเปลี่ยนชื่อมวยไทยมาครั้งหนึ่งแล้ว และเคยจะพยายามเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแพงๆเช่นกัน คล้ายกับที่กัมพูชาทำในตอนนี้ ดังนั้นการที่ไทยจะค้าน เพราะเปลี่ยนชื่อมวยไทย แต่เอากติกามวยไทยไปใช้ทั้งหมดอย่างหน้าด้านๆ สองประเทศนี้ไม่รู้สึกอายอะไรเลยหรือ แล้วที่ว่าไทยใส่ร้ายเนี่ยใส่ร้ายตรงไหน ทั้งที่ข่าวดราม่าทั้งหมดก็เรื่องจริงทั้งนั้น ซึ่งก็มีชาวลาวอีกคนนะครับ มาคอมเมนต์บอกว่าสันดานคนไทยก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็มีคนไทยเนี่ยคอมเมนต์ซัดกลับไปทันทีว่าสันดานคนลาวก็คงเป็นแบบนี้สินะ ดูรายการทีวีของประเทศไทยฟรี เวลาเดือดร้อนไทยก็ช่วย ก็ยังแหวงกัดขนาดหมาให้ข้าว มันยังรู้คุณคนเลย สรุปนะครับ ดราม่าซีเกมกัมพูชา ครั้งเนี้ยไม่จบง่ายๆแน่นอน และก็คงจะไม่จบไปจนกว่าการแข่งขันนี้จะจบลง ซึ่งก็เชื่อว่าในช่วงระหว่างที่แข่งขัน คงจะมีอะไรสนุกๆ จนเป็นข่าวครึกโครมขึ้นมาอีกเป็นแน่ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต